สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับนุ่นเช่นเดิมนะคะ กับช่องของนุ่นนั่นเองนะคะ วันนี้นุ่นก็จะมารีวิวรถยนต์มือสองนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขา1นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจรถยนต์มือสองนะคะ สามารถติดต่อนุ่นได้นะคะ ที่เบอร์ 0840042099 นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ 0840042099 นะคะ วันนี้นุ่นมานำเสนอรถคันนี้เลยค่ะ เข้ามาใหม่ๆมาดๆเลยนะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ รุ่น 1.5J Dual นะคะ ปี 2017 นั่นเองสำหรับราคาขายนะคะ คันนี้เพชรยนต์ของเรานะคะ ขายอยู่ที่ 339,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ บอกเลยว่าผ่อนเพียง 6,000 ต้นๆเท่านั้นเองค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูรอบๆตัวรถและภายในตัวรถกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวรถคันนี้กันนะคะสำหรับกระจังด้านหน้าของตัวนี้นะคะสำหรับ Vios นี่นุ่นบอกเลยว่าได้มีการเปลี่ยนโฉมใหม่นะคะ เป็นโฉม All New ปัจจุบันแล้วนั่นเองนะคะสำหรับกระจังด้านหน้านะคะ ได้มีการออกแบบเปลี่ยนใหม่นั่นเอง ให้ดูทันสมัย และโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบ piano black นะคะ โอ้โหดำดุเข้มขนาดนี้หล่อๆสวยๆกันไปเลยนะคะ แถมราคานะคะผ่อนเบาๆด้วยนะคะสำหรับชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบ multi reflector นะคะ โอ้โห หลอดไฟก็ได้มีการออกแบบใหม่นะคะ ให้ดูส่องสว่างด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลย ในส่วนของล้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นล้อกระทะนะคะ แล้วก็มีฝาครอบนะคะ เดิมๆแท้ๆจากโรงงานนะคะนุ่นบอกเลยว่าทั้งสี่ล้อนะคะ โอ้โห เดิมๆแท้ๆนั่นเองและสำหรับยางนะคะ นี่นุ่นให้ดูใกล้ๆกันไปเลย เป็นยางปี 2018 นะคะ โอ้โห ดอกยางนี่คันใช้งานน้อยมากเลยนะคะถัดมาที่ด้านข้างของลำตัวรถนะคะ เรามาดูกันที่ฝาครอบกระจกนะคะ สำหรับฝาครอบกระจกนะคะ ก็เป็นสีเดิมสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะสำหรับกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านั่นเอง ถัดมาที่มือจับประตูด้านนอกนะคะ ก็เป็นสีเดิมสีเดียวกับตัวรถนะคะนี่ให้ดูสีกันใกล้ๆไปเลย นี่เพราะว่าเป็นสีเดิมสีเดียวกับตัวรถนั่นเอง เราไปดูด้านท้ายของตัวรถคันนี้กันนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะ ด้วยกับตัวนี้นะคะ เป็นโฉมปัจจุบันแล้วนะคะ ปี 2017 นะคะ ไฟท้ายก็ได้มีการออกแบบใหม่นะคะ โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นไฟท้ายนะคะ ที่ ส่องสว่างมานะคะ บอกเลยว่าปลอดภัยมากๆเลยนะคะ และได้มีในส่วนของไฟทับทิมนะคะ เพิ่มที่ด้านล่างนะคะถึง 2 จุดนั่นเอง เดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันนะคะ สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ เราจะต้องเปิดจากด้านในตัวรถนะคะ ซึ่งอยู่ข้างขวามือนะคะของเบาะคนขับนั่นเอง สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ภายในนะคะค่อนข้างกว้างนะคะ เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะคะและก็จะมีในส่วนของ ยางอะไหล่สำรองนะคะ ถุงเครื่องมือนะคะ และแม่แรงนะคะ เตรียมมาให้คุณลูกค้านะคะ ไว้ใช้ในยามกรณีฉุกเฉินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของภายในตัวรถคันนี้กันบ้างค่ะ สำหรับภายในของตัวรถคันนี้นะคะ เรามาที่เริ่มกันที่ประตูด้านในนะคะสำหรับประตูด้านในนะคะ ได้มีการออกแบบให้เป็นสีดำล้วนนะคะนุ่นบอกเลยว่าดูทันสมัยมากๆเลยนะคะสำหรับมือเปิดประตูด้านในนะคะ ก็เป็นพลาสติกสีดำนะคะ ค่อนข้างแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะรถคันนี้นะคะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ แล้วก็กระจกนะคะ ปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยสำหรับในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันค่ะอันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหนัง3ก้านนะคะ ขับง่ายมากๆเลย มีระบบความปลอดภัยถุงลมนิรภัยนะคะจำนวน1คู่หน้านั่นเองค่ะ และตรงนี้นะคะ ส่วนคอนโซลกลางก็จะเป็นเครื่องเสียงวิทยุนะคะ สามารถฟัง CD นะคะ ฟังวิทยุ FM AM ได้นะคะและในส่วนตรงนี้นะคะ ก็ไว้เสียบ USB สามารถชาร์จแบตได้เช่นเดียวกันนะคะและในส่วนของแอร์นะคะ ก็เป็นแอร์แบบอนาล็อกนั่นเองค่ะ และเกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์แบบเกียร์ออโต้นะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำนะคะ มีการตกแต่งลวดลายนะคะ ด้วยลายเส้นสีส้มนะคะ ให้ดู ดุนะคะ แล้วก็ทันสมัยดูโฉบเฉี่ยวนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะได้มีการปรับรูปร่างนะคะ ให้นั่งได้อย่างสะดวกสบายนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะมีในส่วนของเบาะนะคะ แล้วก็มีสายเบลต์นะคะ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารนั่นเอง และในส่วนของพื้นที่นั่งนะคะ พื้นที่ใช้สอยนะคะนุ่นบอกเลยว่าค่อนข้างสะดวกสบายนะคะ มีพื้นที่เหนือศีรษะค่อนข้างเยอะที่วางเท้านะคะ นั่งได้อย่างสบายมากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของห้องเครื่องตัวรถคันนี้กันบ้างนะคะ เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้กันบ้างนะคะสำหรับเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi นั่นเองนะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,500 ซีซีนะคะ เครื่องยนต์ของเรานี่บอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ แท้ๆจากโรงงานนะคะ สังเกตได้ยังไงนะคะ ว่าเป็นเครื่องเดิมแท้ๆก็คือ จากรอยเม็ดอาร์ตรอยแต้มสีต่างๆนะคะน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีการขยับนะคะ ทุกอย่างยังคงเดิมหมดทุกอย่างเลยนะคะ สามารถนำไปเช็คศูนย์ได้เลยนะคะและในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ก็เป็นฝากระโปรงน็อตนี่ไม่ขยับนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนี่ยังอยู่นะคะมึงบอกว่ารถนี่ไม่ได้มีการเปลี่ยนฝากระโปรง หรือว่าไม่ได้ผ่านการชนมาอย่างแน่นอนนะคะน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ ทุกอย่างยังเป็นสีเดิมสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดนะคะ นี่ไม่ว่าจะเป็นคานหน้านะคะ คานหน้ายังตรงๆอยู่เลยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยได้คันนี้ไปเหมือนได้ป้ายแดงนะคะ นี่มีสติกเกอร์มอกนะคะโอ้โห ทุกอย่างเดิมจริงๆนะคะ ใครได้คันนี้ไปนุ่นบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ แถมราคานะคะอยู่ที่ 339,000 บาทเองนะคะ สำหรับ Toyota Vios นะคะ รุ่น 1.5J Dual ปี 2017 คันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อนุ่นได้โดยตรงนะคะ ที่เบอร์ 084-004-2099 นะคะ ฟังอีกรอบนะคะ 084-004-2099 นะคะ นุ่นยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะ ก่อนออกรถทุกคันค่ะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นุ่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ